ยังไง ก็คือพอหลังจากที่เราได้ข้อมูลตรงนี้นะคะ
โอเคเบื้องต้นได้แล้วได้แล้วว่าท่านเสด็จจุดไหนบ้างใช่ไหมครับ
อ่าเบื้องเบื้องต้นได้แล้วอ่ะ เราจะรู้ว่าท่านเสด็จไปที่ไหนบ้างอ่า
อ่าเราก็เริ่มตามแล้วตามรอยแล้ว
อ่าเราก็เริ่มตามสำรวจไปตามจุดต่างๆ
ครับ ครับ
ก็การที่จะตามเนี่ยอันดับแรกก็เหมือนที่บอกว่าเราต้องเข้าไปในพื้นที่
ครับ
คุยกับชาวบ้าน
ครับ
ซึ่งชาวบ้านที่มีความรู้ตรงนี้เนี่ย
ครับ
มีน้อยมาก
ครับส่วนมากก็อายุมากแล้ว
ก็คือ อายุมากแล้ว แล้วก็ต้องไปตามจุดที่ท่านไป
อืม ครับ
คือไม่สามารถหาหาได้จากไปอบตเราได้เลย เราต้องไปตามจุดอย่างเช่นที่ตรังเนี่ยวัดควนธานีเนี่ยเราก็ไปท่านเสด็จไปวัดควนธานีเราก็ไปที่วัดควนธานี
อืมอืมอืม ครับ ครับ
เราก็ไปสัมภาษณ์เจ้าอาวาสไปคุยพูดคุย
ครับ ครับ
แบบไม่เป็นทางการนะคะว่ามีใครมีความรู้ข้อมูลด้านนี้บ้าง ท่านก็แนะนำมา
ครับ
ซึ่งเป็นคนเก่าคนแก่ในพื้นที่ตรงนั้น
ครับ
แล้วเราก็เดินทางไปที่บ้านท่าน
สโนว์บอลแล้วอ่ะไปแล้วอ่ะท่านแนะนำแล้วไปอีก
ใช่ไปแล้ว ใช่ก็คือไปไปแต่ละ
เก็บข้อมูล อืม
ที่แล้วก็ไปพูดคุย
ครับ
ซึ่งทุกท่านจะที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ย ท่านจะมีความรู้สึกภูมิใจที่ได้ให้ข้อมูลเรานะ
อืม
อ่าก็ก็เป็นประมาณว่าอ่าเราได้ไปสืบทอดสืบสานในสิ่งที่เขามีและเขารู้เหมือนอย่างบางจุดอย่างเช่นอ่าจุดที่เป็น
ครับ
สวนทุเรียนอายุร้อยปีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าอ่าหนูน่าจะมาก่อนหน้านี้
อืมเพราะอะไรฮะ
อืมเพราะว่าคนที่รู้ข้อมูลมากที่สุดคือพ่อ
ครับแล้ว
อืม
พ่อของเขาแต่พ่อเขาเสียไปแล้ว
ครับ อืม
อืม
นะคะเขาบอกว่าแต่ คุณยายเนี่ย
ครับ
ก็มีข้อมูลบ้างแต่รู้ไม่ทั้งหมด
อืม อืม
เนี่ยค่ะ
นี่ตรงนี้เข้ารายการเลยนะครับคือเคเอ็ม
ครับ
เนี่ยนะเป็นการ
ครับ
ใช่
จัดการความรู้นะครับที่อยู่ในตัวคนเนี่ยที่เป็น
ครับ อืม
tacit knowledge ถ้าเราไม่เก็บไม่ดึงออกมามันก็หายไป
ใช่
อืม
นะครับอันนี้
เพราะพอประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็ต้องคนอายุมากกว่าหกสิบขึ้นไปคือเป็นกลุ่ม
ครับอืมใช่
อืม
เป้าหมายของเราที่เราจะไปพูดคุยหรือไปสัมภาษณ์
ครับ ครับ จากนี้เราได้ข้อมูลแล้วทั้งในตัวคนทั้งในเอกสารต่างๆเนี่ยนี่มันเริ่มทำ โปรแกรมตามรอยแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ว่าเอ๊ะจะหนึ่งสองสามยังไงยังไงตอนนี้มีความยากความง่ายไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีความยากนิดนึงเพราะว่าคือเราลงไปเนี่ยมองว่าเวลาคนมองว่าเราทำงานประวัติศาสตร์เนี่ย
อืม ครับ
จะต้องสูงอายุ
อืมไปเจอปุ๊บใจเด็กๆมา
จะต้องอ่าแก่อ่าจะต้องมีสูงอายุแก่ไว้หนวดไว้เครานี่ก็คือ
ครับ ครับ
อืม
ภาพพจน์ที่เขา
อ๋อ
มองไปตอนที่เราส่งหนังสือเชิญมาให้เขาร่วมประชุม
อ่าฮะครับ ครับ
คือพอหลังเราหลังเรารู้ข้อมูลในพื้นที่เนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องถ่ายทอด
อืม
ถ่ายทอดโดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมก็คือการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ
ครับ ครับ
อืม
ให้คน ที่อยู่ในระดับนโยบาย คนที่มีข้อมูลเรื่องท้องถิ่นนะคะ คนที่มีข้อมูลเรื่อง ประวัติศาสตร์เนี่ยมาร่วมเช็คร่วมเช็คกับเราว่าข้อมูลที่เราเนี่ยมันถูกต้องจริงไหม
ครับ
จากชาวบ้านที่พูดมาจากข้อมูลหลักฐานที่เป็นจริง
อืม ครับ
แล้วคนที่รู้ข้อมูลจริงๆเนี่ย
อืม
เป็นยังไง
โอเค
นะคะแล้วก็ จะได้ข้อมูลเชิงลึกก็มีการอธิบายมีการอภิปรายกัน
ครับ ครับอ่ะโอเค
ค่ะ
ครับ
ดรชลัดครับเริ่ม
ครับ
วิจัยที่เกี่ยวกับที่บ้านบ่อเจ็ดลูกเนี่ยเป็นการท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นเริ่มยังไงฮะจุดจุดแรกเริ่มยังไงเรื่องโจทย์เรื่องต่างๆเนี่ย
อ๋อ
เริ่มยังไง
ครับก็จุดแรกเปิดว่าเรื่องเรื่องนี้นะครับไม่ไม่ได้เกิดขึ้นมาเหมือนกับของทางอาจารย์เขานะครับ
ครับ
โจทย์นี้นะครับทาง แหล่งทุนนะครับก็เป็นคน
ครับ
มาชักชวนนะครับว่าสนใจที่จะทำไหมนะครับ
ครับ
ทางสกวเนี่ยครับเขาก็ จะ ต่อยอดนะครับงานวิจัยท้องถิ่นเดิมสองที่ก็คือที่บ้านบ่อเจ็ดลูกที่บ้านคลองลีดีเนี่ยซึ่งทั้งสองที่เนี่ยนะครับเขาใช้
อืม ครับ
การวิจัยท้องถิ่นเพื่อพัฒนาชุมชนนะครับให้กลายเป็นชุมชนในเชิงอุดมคติ
ครับ ครับ อืม
ก็คือพึ่งพาตนเองแล้วก็เข้มแข็งได้จากตัวของตัวเองที่เขาเรียกว่า
ครับ
inside out
ครับ
นะครับก็คือแข็งออกมาจากข้างใน
ครับ
ลดการพึ่งพาจากภายนอกนะครับจุดจุดเด่นของที่บ้านบ่อเจ็ดลูกเนี่ยเขาใช้กระบวนการวิจัยนะครับเพื่อที่จะพัฒนาชุมชนของเขาเนี่ยเตรียมความพร้อมเรื่องสำรวจแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ภูมิปัญญาที่จะนำเสนอออกมาเป็นจุดขายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ ร่วมกันจัดตั้งองค์กรของชุมชนขึ้นมาเพื่อจะทำเป็นที่พักของชุมชนเพื่อไว้ใช้ในการรองรับนักท่องเที่ยวนะครับแต่ การสื่อสารในวงกว้างหรือการวิเคราะห์ทางการตลาดอย่างลึกซึ้งหรือการกำหนดเส้นทางที่เชื่อมโยงกับจุดอื่นเนี่ยอาจจะยังไม่เป็นรูปธรรมนะครับโจทย์กว้างๆเหล่านี้นะครับก็ทางสกวก็ได้ชักชวนนักวิจัยในในสถาบันการศึกษาเพื่อลงไปดำเนินการ
ครับ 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 ครับ
จัดทำนะครับ
ครับ
พอพอผมได้รับ การชักชวนก็ลงไปพัฒนารายละเอียดในเชิงลึกนะครับโดยที่จะ
ครับ
กว้างๆก็คือว่าเพื่อพัฒนาออกมาเป็นโปรแกรมเส้นทางท่องเที่ยวเพื่อเรียนรู้
ครับ ครับ
ชุมชนนะครับซึ่งก็จะได้ มีการ อยู่มีมีมีโจทย์วิจัยอยู่นะครับที่ที่หลังจากที่ว่าไปลงไปศึกษา
ครับ
กันในพื้นที่เนี่ยนะครับว่าความต้องการของโจทย์วิจัยเนี่ยจะจะตอบโจทย์ในประเด็นไหนนะครับเรื่องแรกเนี่ยนะครับก็คือว่าจะต้องมีการทบทวนเรื่องสภาพแวดล้อมการท่องเที่ยวของชุมชนนะครับเรื่องที่สองเนี่ยชุมชนต้องการให้
ครับ อืม ครับ
ทางนักวิจัยที่อยู่ในสถาบันวิชาการเนี่ยซึ่งมีความรู้ทางทฤษฎีอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ลงไปวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคของนักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายนะครับซึ่งโจทย์ข้อสองเนี่ยทางผมก็และทีมงานนะครับได้ได้เลือกนักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายก็คือเป็นกลุ่มข้าราชการนะครับได้เลือกตรงไปที่กรมพัฒนาชุมกรมการพัฒนาชุมชนนะครับของห้าจังหวัดภาคใต้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องที่สามนะครับก็จะต้องช่วยเป็นโจทย์วิจัยก็คือว่าจะต้องช่วยพื้นที่เนี่ยเตรียมพร้อม
อืม
ในหลายๆประเด็นโดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของการสื่อความหมาย
ครับ
นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าคนมาศึกษาดูงานมาท่องเที่ยวเนี่ยจะบอกจะเล่าเขายังไงนะครับผมก็
อืมครับ
จะเตรียมในสองมุมมองก็คือการสื่อความหมายโดยใช้คน
ครับ
กับการสื่อความหมายโดยใช้สื่อ
เคยซื้อ
นะครับซึ่งซึ่งก็ตอบโจทย์นะครับหลังจากที่หนึ่ง สอง สาม สี่ได้เตรียมความพร้อมเนี่ยนะครับก็ได้ ตอบโจทย์ว่าถ้าจะทำให้มันเป็นรูปธรรมเนี่ยก็ต้องมีการทดลองทำจริงนะครับก็ได้นำเอานักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายจากห้าจังหวัดเนี่ยเข้ามา
ครับ
ท่องเที่ยวตามโปรแกรมการท่องเที่ยวที่ได้กำหนดร่วมกันกับชุมชนนะครับ
ครับ
ซึ่งในแต่ละ กิจกรรมนะครับในแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็ต้องใช้ PAR แทบทั้งสิ้น
ครับ
นะครับนะโดยเฉพาะขั้นตอนเรื่องการสื่อความหมายต้องเอาภาคีเข้ามามีส่วนร่วมนะครับขั้นตอนการสังเคราะห์ ภูมิปัญญาท้องถิ่นบวกกับภูมิปัญญาสมัยใหม่ที่เขาใช้วิจัยท้องถิ่นเนี่ยเข้าไปเนี่ยนะครับเพื่อที่จะทำให้เปลี่ยนชุมชนให้เป็นชุมชนการท่องเที่ยวนะครับนะฮะว่าเขาทำกันยังไงตรงเนี้ยจะต้องอมีภาคีเข้ามาร่วมกันสังเคราะห์อะไรต่างๆหลายหลายส่วนนะครับ
ครับ ครับตรงนี้นิดหนึ่งครับเมื่อกี้เนี่ยดร.ชิรัตน์บอกว่าของงานวิจัยเนี่ยนะครับได้เริ่มมาจากว่ามีแหล่งทุนนะครับได้ได้ตั้งโจทย์กว้างๆขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้นักวิจัยในสถาบันอุดมการศึกษาเนี่ยนะครับเข้าไปต่อยอดงานวิจัยในท้องถิ่นนั่นหมายความว่าขณะนี้เนี่ยชาวบ้านก็ทำวิจัยกันหมดแล้วถูกไหมฮะทีนี้ก็เลยโจทย์ของอาจารย์ชิรัตน์ก็คือว่า
ครับ
เข้าไปทำยังไงที่จะพัฒนาหรือว่าต่อยอดงานวิจัยชุมชนเนี่ยนะครับที่เขาทำไว้แล้วเนี่ยให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นโดยใช้การท่องเที่ยวเป็นสื่อกลาง
ครับ ครับ
นะครับ ที่บ่อเจ็ดลูกเนี่ยอยู่อำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับที่ที่พื้นที่เป็นยังไงบ้างครับเป็นมีทรัพยากรธรรมชาติอะไรที่เด่นๆบ้าง
อำเภอละงูครับ โครงสร้างทางกายภาพ นะครับ ที่เด่นๆเนี่ยนะครับ โครงสร้างทางกายภาพนะครับก็เป็นชุมชนชายขอบ
ครับ
ผมใช้คำนั้นนะครับขอบในที่นี้ของผมก็คือขอบทะเลทางทิศตะวันตกของเราที่อยู่สตูลนะครับเป็นชุมชน
ใช่ ครับ ครับอยู่ฝั่งอันดามันนะครับอยู่ฝั่งอันดามัน
ครับ ไกลสุดนะครับ
ครับ
การเข้าถึงชุมชนเนี่ยเมื่อเมื่อสักหลายปีก่อนเนี่ยลำบากใช้ทางเรือแต่ปัจจุบันนี้เขามีถนนลาดยางถึงในพื้นที่ชุมชนนะครับสภาพของชุมชนติดชายติดชายทะเลเนี่ยนะครับก็ก็มีสภาพคล้ายๆเป็นเกาะนะครับแต่ว่าเกาะในที่นี้ไม่ได้อยู่กลางทะเลออกไปมันจะมีแม่น้ำหรือมีลำคลองขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืมมีคลอง ครับ
ล้อมรอบนะครับพื้น พื้นที่ที่ติดกับทะเลเนี่ยก็จะเป็นหาด
ครับ
นะครับเขาเรียกว่าหาดกาสิงนะครับซึ่งก็สวยงามนะครับสามารถ อมองเห็นทะเลฟากสตูลเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ตรงกันข้ามกับ เกาะบุโหลน
ครับ
นะครับนะก็มีชายหาดที่สวยงามนะครับทรัพยากรท่องเที่ยวหลักก็คือเป็น
ครับ
เกาะเล็กเกาะน้อยอยู่บริเวณหน้าชุมชนนะครับถ้า
ครับ
ก็คือในระยะที่นั่งเรือไป ยี่สิบนาที สามสิบ นาทีมันจะเป็นเกาะเล็กเกาะน้อย
ครับ
นะฮะแล้วก็ตามเกาะเนี่ยก็จะมีชายหาด
ครับ
เล็กๆสวยงามนะครับสีขาวหลายเกาะนะฮะ
อืม
ก็จะมี ในตัวชุมชนเองเนี่ยนะครับก็ธรรมชาติก็ถือว่าที่ผมไปสัมผัสนะครับยัง
ครับ
ยังไม่มีความเป็นเมืองเข้าไปนะครับก็เพราะฉะนั้นธรรม
อืมหมายความว่ายังบริสุทธิ์อยู่
ยังบริสุทธิ์อยู่นะครับตีก็เป็น
อืมครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
นะครับ
ครับ
ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรสัตว์น้ำหรือทรัพยากรทางทะเลเนี่ยก็มีสมบูรณ์มากนะครับมีครบทั้งเซ็ตกุ้งหอยปูปลานะครับ
ครับ อืม
ราคาก็ ถ้าไปในพื้นที่เนี่ยก็คือว่าตรงจุดตรงนั้นนะครับเป็นชุมชนประมงด้วย
ครับ
นะครับนะอันนี้ก็
ครับ
แล้วก็ นอกจาก สิ่งที่ที่เป็นชายหาดเป็นเกาะแก่งที่สวยงามทรัพยากรทางทะเลแล้ว จุดอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของถ้ำต่างๆนะครับซึ่งก็ก็น่าสนใจนะครับ
อืมครับ ครับ
หลายถ้ำเนี่ยก็ยังบริสุทธิ์อยู่นะครับบางถ้ำเนี่ยอาจยังไม่เปิดให้ได้ใช้บริการแต่มีศักยภาพความพร้อมอยู่ยกตัวอย่างเช่นถ้ำทองหรือถ้ำอะไรต่างๆหลายถ้ำของเขานะครับ
อืมครับ ครับ
คราวนี้อันนั้นคือเป็นโครงสร้างทางกายภาพนะครับทีนี้โครงสร้างทางสังคมหรือ
ครับ
ที่เป็นย่อยในตัวโครงสร้างทางสังคมก็คือภูมิปัญญาท้องถิ่นเดิมอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ
อืมครับ ครับ
ซึ่งเราก็ได้สกัดได้สังเคราะห์ออกมาเพื่อใช้เป็นจุดแวะพัก เสนอเป็นจุดขายนะครับหลายหลายเรื่องยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของการทำกะปิ
ครับ อืม
นะครับนะอ่าขึ้นชื่อนะครับนะก็ก็จะมีแต่ไม่ได้มีให้เห็นทั้งปีนะครับต้องเป็น
โอ้ขึ้นชื่อมากเลยตอนนั้นนะครับครับ ครับเป็นฤดูกาลเนาะครับ
ช่วงที่เขามีมีมีทำนะครับ
อืม
หรือวิถีประมงที่นักท่องเที่ยวสามารถไปสัมผัสได้โดยตรงตลอดทั้งปีก็มียกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของการเก็บหอย
อืม
นะครับหอยปะหอยตลับหรือหอยอะไรต่างๆเนี่ย
หอยตาวัวด้วย อา
อ่ามี
ครับแล้ว
มีอย่างอุดมสมบูรณ์นะนะครับนักท่องเที่ยวก็ก็สามารถใช้กิจกรรมตรงนี้ไปร่วมกับชุมชนหรือร่วมกับชาวบ้านเนี่ยทำได้ตลอดทั้งปีนะครับ
ครับ ครับ
หรือบางบางช่วงเวลาเนี่ยนะครับบางบางเดือนเนี่ยนะครับตรงหน้าหาดอ่า หาดหาดของชุมชนที่เป็นหาดหาด ใหญ่นะครับเขาจะเรียกว่าการทำตลาดนะครับอันนี้ผมไปสัมผัสมาโดยตรงนะครับ
อืม เป็นตลาดชายหาด
อ่าตลาดชายหาดอาจารย์
อ๋อ
อาจารย์อาจจะยังงงว่าตลาดยังไงเป็นตลาดสดหรือว่าตลาดยังไงนะครับนะ
เออ เป็นยังไงเป็นยังไงครับ เป็นไงครับก็ขายกุ้ง ขายปู ขายหอยไง
อ่าครับครับครับ ตลาดในที่นี้จะไม่มีพ่อค้ากับแม่ค้านะครับนะฮะมีแต่ชาวประมงคำว่าตลาดในที่นี้ก็คือว่าเป็นเครื่องมือที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้าน
อา อืม ครับ
นะครับในการจับ พวกทรัพยากรสัตว์น้ำนะครับ
ครับ
ที่สตูลเนี่ยนะครับหรือซีกทางด้านตะวันตกของเราเนี่ยมันจะมีระบบน้ำขึ้นน้ำลงอย่างเห็นได้ชัด
ครับ
นะครับ
ครับ
เช้าบ่ายเนี่ยจะขึ้นลงเป็นร้อยสองร้อยเมตรนะครับนะ
อืมใช่ๆ
ในช่วงที่น้ำขึ้นเนี่ยนะครับนะชาวบ้านก็ใช้ภูมิปัญญาของตัวเองเนี่ยทำคล้ายๆกับโพงพางหรือตาข่ายนะครับซึ่งมีหน้ากว้างอยู่สักห้าสิบเมตร
ครับ ครับ ครับ
หรือยี่สิบเมตรก็แล้วแต่นะครับสูงประมาณสักสองเมตรสามเมตรนะครับกว้างๆนะพอน้ำขึ้นเนี่ยกุ้งหอยปูปลามันก็จะขึ้นตามน้ำนะครับพอน้ำลงปุ๊บเนี่ยนะครับด้วยปากที่มันกว้าง
อืม ครับ ติดโผงผาง ครับ
นะครับมันก็จะว่ายว่ายว่ายเข้ามานะครับนะอ่า
อาติดโผงผางครับ ครับ
มันก็จะติดติดเข้าไปในในตาข่ายอันนั้นแล้วก็จะมีช่องที่ดักเก็บอยู่นะครับเป็นภูมิปัญญาที่ที่ที่
ครับ
ที่พวกเราคนนอกเนี่ยเข้าใจง่าย
อืม
นะครับใช้ระบบวิธีน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็พอน้ำลงปุ๊บอาจจะเป็นตอนเช้าเนี่ยก็มาเก็บทรัพยากรก็มีทั้ง
อืม
มีครบนะครับกุ้งหอยปูปลาก็ได้เป็น
ครับ
อ่าเป็น ได้กันเยอะนะครับนะก็สามารถที่จะเอาไป ขายหรือเอาไป
ครับ
ทำ กับข้าวหรืออย่างอื่นของกองชุมชนได้นะครับที่ที่เล่ามานี้นะครับก็คือว่าทั้งโครงสร้างทางกายภาพก็ดีนะครับโครงสร้างภูมิปัญญาท้องถิ่นดั้งเดิมก็ดีแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือภูมิปัญญาสมัยใหม่นะครับผมใช้คำว่าภูมิปัญญาสมัยใหม่ก็คือกระบวนการวิจัยเนี่ยนะครับที่ชาวบ้าน
ครับ อืม
ที่จบแค่ชั้นป สี่นะครับจบมัธยมนะครับสูงสุดเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาได้เอา กระบวนการวิจัยเนี่ยนะครับมาพัฒนาชุมชนนะครับซึ่งตรงนี้เห็นเป็นรูปธรรมนะครับชุมชนได้ได้ได้ใช้เครื่องมือวิจัยเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงชุมชนของตัวเองได้นะครับ
อืม
จุดขายทั้งสามจุดนี้นะครับทั้งโครงสร้างกายภาพภูมิปัญญาท้องถิ่นเดิมและภูมิปัญญาสมัยใหม่เนี่ย ทางกลุ่มของผมเนี่ยนะครับต้องการที่จะขายสามจุดนี้ผสมกัน
อืม
ให้แขกที่มาเยือนเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเพียงแต่สัมผัสกับธรรมชาติเท่านั้นอยากให้เขาได้เรียนรู้ความเป็นชุมชน
ครับ
อยากให้เขาได้เข้าใจว่า ชุมชนเนี่ยนะครับ สามารถเข้มแข็งมาจากข้างในได้ถ้าใช้วิจัยเป็นเครื่องมือในการพัฒนาชุมชน
ครับ อืมใช้กระบวนการวิจัยเข้ามาช่วยนะครับ
นะครับ ในในในชั้นต้นก็เท่านั้นครับอาจารย์
ครับอ่ะ ทีนี้มันเริ่มเห็นภาพสนุกสนุกแล้วนะครับ
ครับ
ถามคุณปองพัฒนานิดหนึ่งว่าจากการทำวิจัยมาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดประพาสต้นอะไรต่างๆเนี่ย มีช็อตประทับใจไหมฮะ แบบทำวิจัยมาก็เครียดแล้วนะ เข้าชุมชนก็ยาก ชุมชนถามโน่นถามนี่ บางชุมชนก็ไม่ให้ความร่วมมือเนี่ย มันต้องมีจุดแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กบ้างครับ ทำวิจัยเนี่ยประทับใจช็อตไหนบ้างเอ่ยในการทำวิจัย
อืม
ประทับใจหลายตอนก็คือเหมือนว่าเราลงพื้นที่เนี่ยค่ะเขาจะไม่ด้วยความที่เราเป็นกันเองเขาจะไม่มองว่าเราเป็นอาจารย์
ครับ อืม ครับ ครับ
อืม
สุดท้ายเขาเรียกว่า นึกว่าเราเป็นนักศึกษา
อ่า
ประมาณนั้นเขาก็บอกว่า
อ๋อ
มารู้ตอนที่จบโครงการ
อ๋อ
ก็คือว่าอ้าวเป็นอาจารย์เหรออะไรประมาณนี้เขาก็ว่าเออเขาก็ภูมิใจนะคือเราก็เป็นกันเองกับเขาแล้วเขาก็
ครับ ครับ
ให้ความเป็นกันเองกับเราอะค่ะ
ครับ
ก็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 มีแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดตอนที่จัดเวที
อืม
ก็คือถามว่า
ครับ
ทุกคนที่มีองค์ความรู้ในด้านประวัติศาสตร์เนี่ยเขาจะมองเรายังไงใช่ไหมคะหนึ่งเราเด็ก
ครับ อืม
ใช่ไหมคะเขาบอกว่าเอ๊ะ มัน จะได้เหรออะไรอย่างเงี้ยจะพูด
อืมครับ